เดี๋ยวสิพามาเก็บใบเตยไปเตยไปใส่ต้นต้มน้ำฮ้อน <laughs> เว่าผิดเว่าถือพี่น้องจ้า ลิ้นพันกันตึงขึ้นมาแต่เสาลิ้นพันกัน พามาเก็บใบเตยไปใส่หม้อน้ำฮ้อนพี่น้อง ตัวนี้ก็คือเตยหอมนะคะเพื่อนๆ เตยหอม <laughs> ปลูกไว้ เมื่อก่อนนี้ขายขายดอกไม้ขายพวงมาลัยแล้วก็จะมีดอกบัวมีดอกไม้มาขายนำ ปลูกต้นเตยไว้ เก็บไปใส่มัด ไปใส่กำดอกไม้เนาะพี่น้อง เฮ็ดขนมน้ำพร้อมเมื่อก่อนนะเฮ็ดขนมสดขายที่ตลาด ต้องใช้ใบเตยกัน ป้าใหญ่นะตะกี้ เดี๋ยวนี้มังออกเหลือแค่นี้แหละ <laughs> มังออกแล้วเหลือแค่นี้แล้วพี่น้องจ้า ตัวนี้ก็คือเตยหอม มีฤทธิ์เป็นยาเย็นนะคะเป็นสมุนไพร เอาไปปั่นกินน้ำสดๆมันก็ได้จ้ะพี่น้อง ใบเตยเนาะอืม เป็นยาเย็นจ้ะพี่น้องจ้า คือกันกับน้ำยานางไปปั่น ปั่นแล้วกินน้ำเพิ่น แต่ส่วนมากจะเอาไปใส่น้ำร้อนต้มกินประจำทุกมื้อ นะคะ หอม เดี๋ยวจะพาเก็บไปใส่หม้อน้ำร้อนคือเก่าละพี่น้องจ้า เก็บไปใส่หม้อน้ำร้อน อยู่แถวนี้ล่ะค่ะ ตรงนั้นก็จะมีกล้วย <laughs> กล้วยหอม เพิ่นกำลัง กำลังออกเครือ <laughs> เห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆ มีกล้วยหอมน้ำพร้อมเด้อ ตัวนี้ก็คือต้นมะนาว ตัวนี้มะนาวนะคะ หน่วยหน่อยหน่วยใหญ่เพิ่นกำลังออก หน่วยดอกออกใหม่ก็มี เก็บกินได้ตลอดปีนะคะ ตัวนี้ก็คือต้นมะนาว เป็นปลาเตย นะคะเพื่อนๆ อยู่น้ำกันนี่แหละพี่น้องจ้า อยู่น้ำกันตัวนั้นก็จะเป็นดอกดารา นี่ ดอกดาราที่ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ เพิ่นจะอยู่น้ำกันอยู่ข้างบ้านจ้ะพี่น้อง อยู่ข้างบ้านอยู่หลังบ้านนี่แหละ นี่ก็จะมาเป็นเตยหอม อือหือ เตยหอมจะเป็นฤทธิ์เป็นยาเย็น เป็นยาอายุวัฒนะ บำรุงหัวใจนำพี่น้องจ๋า บำรุงหัวใจด้วยนะคะ นี่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ก่อนเข้ามาดูคลิปนี้ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง พาพี่น้องมาเก็บใบเตยไปใส่ต้มน้ำร้อนซื่อๆ <laughs> เนาะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจที่มีให้บ้านบุญมีมาตลอดนะคะ เพื่อนๆจ๋า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายละ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า พี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ